Let's do this. Let's do it. Let's do it. Let's do it.
Clive Rosfield. All right then.
Let it die, let it die.
อ่าฮะ อ่าฮะ มาปุ๊บ เอ้า ยาย โอเค เฮ้อตายปะ ไม่ตายว่ะ
You win.
อืม โอเค Yep. Let's go. Mix up. Mix up. โอ้ยอย่าละ What the fuck? เอ้า โอ้โห like like wow. อือฮึกูรู้เลย โอ้ฉัน โอ้ โอเค แม่งเอ้ยเหมือนกูสู้สองไฟต์ในเวลาเดียวกันอะทั้งไฟต์กับตัวตัวที่กูกำลังสู้อยู่กับเน็ตเนี่ย โอเค อืม อืม อืม
You win.
โอเค Yep. Flame Ruler. Yes.
Yikes แต่ยังไงซะ spring kick ก็ช่วยเราได้เสมอ แค่ครั้งนี้แหละ เดี๋ยวแรงสูงๆเริ่มไม่ใช้ละ อ่าฮะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเพิ่ม What
You win.
ทำไมมึงกด
These flames.
โอเค กูไม่ถามอะไรละ อือฮึ โอเค เอาอีกแล้ว โอเค กูไม่รู้กูทำเฮียอะไรเมื่อกี้ อือฮึ อือฮึ <laughs>
You win. These flames.
One plus two อ่ะ ใช้ได้ผล อือฮึ อืม โอ้ กูไม่ได้ทำขบวนนั้นเลย เออ
You win. These flames. They shall ever guide me.
You got played, son. You got played.
Fantasy here is yours.
ว่า เราจะสั่งให้จะให้แป๊บนึง แป๊บนึงครับคุณแม่ประเดี๋ยว
ใส่
Yes! โทษทีครับ มาดิไอ้สัตว์ มา มา เอาไปแดก กูรักลิลลี่เพลเยอร์กูรักทุกคนครับ มึงคิดจะจับอีกหรือไง ฮะคิดจะจับอีกหรือไงคิดจะจับอีกหรือไง I know all your moves now. I know all your moves now. อ่ะ มึงจะแจ๊บอีกนานแค่ไหน เออ เออ ผลักคออีกแล้ว มึงจะทำซ้ำพื้นนานแค่ไหน ขอโทษที กูโหได้เดี๋ยวกูไม่แตะปุ่มเฮียอะไรเลยโอ้ my god ฮึบ Let's go ฮึบฮึบอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้ฮึบฮึบ กูไม่รู้กูทำเพี้ยอะไรต่อนะไอ้เหี้ยหลังจากนั้นอะไม่รู้เลย อืมออกไปก่อน กู comeback ได้ไงวะ Holy shit เคาน์เตอร์แม่งบางทีนะเคาน์เตอร์แม่งรู้สึกดีมาก Oh, huh, huh, huh. You play a grabbing game, right? You play a grabbing game. You play a grabbing game? Huh? มึงเล่นเกมจับกับกูเงินเลยอ้าว Shit.
You lose.
อ่าอ่ามันเกี่ยวแล้วนะมันเกี่ยวแล้วนะนะมันเกี่ยวแล้วนะมันเกี่ยวแล้วนะมันเกือบได้ตูดกูไปแล้วไอ้สัส Pause. ไม่เอาจริงดิ <laughs>
Round four. Fight.
อืม Stay in your lane. จันตีดี
Oh,
อาสุกะ
me, Joshua. Jill. I'll find my way home.
ง งอม So delicious ท่านผู้ชมอยากเห็นไอความพ่ายแพ้ตาตาแรกเลยไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็น ก็ถือว่าพอกันไปก่อนนะเว้ยสำหรับ Tekken 8 อ่ะ that's all I can go เราจะไปได้ถึงเท่านี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจหรืออยากให้ผมเล่นตัวนี้ต่อไปถึง rank สูงๆ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ แล้วก็ เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปใหม่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเราก็จะเล่นนะเว้ยอย่าลืม อย่าลืม Subscribe เราจะไปถึง สองพันเว้ยไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ Cyber Social out peace.